โอเคครับ สวัสดีเราสู่ช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้จะมาทำไกด์เกม สองจุดห้า ริลิสะเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่รอไกด์เกมอันนี้อยู่เดี๋ยว ทันมาทำต่อให้นะครับผมอ่ะ รอบนี้จะทำไกด์เกมเกี่ยวกับ หลายคนน่าจะติดปัญหาเรื่องอ่า เรื่องค่าพลังนะครับ ค่าพลังของตัวละครบางตัว ที่อ่า ที่คุณจะติดค่าพลังว่าค่าพลังไม่พอลงด่านหรือ คุณอยากได้ประดับมาใส่ให้น้อง ดีๆ อย่างเช่นถ้าคุณติดปัญหาเรื่อง การฟาร์มด่านนะครับ อย่างเช่นคุณฟาร์มด่านหนึ่งเนี่ย ค่าค่าเปอร์เซ็นต์ของเวลหนึ่งนะครับ มันจะได้แค่ B บวกกับ B ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นคนเริ่มต้นนะ แบบคนเริ่มต้นมาเนาะ แต่ว่าถ้าคุณมีตัวดีๆ คุณก็จะพา อ่า คุณก็จะผ่านเวลหนึ่งได้โดยพลังค่าพลังประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ อ่า หนึ่งหมื่น หรืออะไรนะ หนึ่งแสนนั่นเองนะครับ หนึ่งแสนขึ้นไป ก็จะจบบทที่หนึ่ง อ่า จบเวลหนึ่งได้นะครับ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นคุณจะไปเล่นเวลสองได้ไหม เวลสองมันจะ drop A มาที่ step อ่า มาที่ อ่า เกรดไปเวล ของ น้องนะครับ คือเวลสองน้องจะได้ A นะครับ A เปอร์เซ็นต์ของ A จะมากขึ้น แต่ถ้าคุณเล่นอันนี้ได้เวลเนี่ยคุณจะต้องเล่นถึงเวลเก้าถึงได้ A เนาะ แต่คุณอาจจะไม่รู้นะครับว่า เกมนี้มีด่านฟาร์มทั้งหมด สาม ด่านนะครับ ในตามเนื้อเรื่องเนาะ อันนี้อันแรกนะครับ คุณจะปลดในด่านเนื้อเรื่อง ด่านเนื้อเรื่องในประมาณ chapter ที่สาม นะครับ ประมาณสามหรือสี่นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ ตอนที่น้องไปนั่นเองนะครับ มันจะปลดประมาณนี้ แล้วก็ซัดไอของโนอานะครับ ไอเดโนอาสิ นานาโกมิ ไอนาไอโอ้ ของของอีกด่านหนึ่งนะครับ ของน้องคนนี้ก็จะปลดประมาณสู่ช่วง อ่าอยู่ช่วงออกมาไอเจ็ดหรือแปดนี่แหละครับ แต่ว่าอีกด่านหนึ่งนะครับ ก็จะปลดตามในเรื่องล่าสุดเลยก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ จะเป็น ของโนอานะครับ คืออ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สิ่งที่คนยังไม่รู้จักเนาะ คือเปอร์เซ็นต์ของ ของด่านนะครับ ของนาโกมินะครับ ถ้าคุณฟาร์มอันนี้ไปนะครับ ถ้าคุณเล่นในเรื่องไป นาโกมิจะ drop A ในด่านที่แปดนะครับ ในเวลเกตอ่าเกตเวลที่แปดเลยกับเก้านะครับ ก็คือ คุณไม่ผ่านนาโกมิ อ่า คุณไปลงด่านอันนี้ ด่านแรกครับ ด่านของเจ๊ เจ๊นั่นเองนะครับ มันก็จะได้แค่เวลเก้าเนาะ แต่ คุณจะได้ A บวกทันทีแน่นอนนะครับ ยังไง คือถ้าคุณมีทีมดีๆ ทีมไฟดีๆ damage ไฟดีๆ เลเวลสองของน้องครับ ถ้าเป็นเกรดเลเวลน้องนะฮะ ถ้าอยู่สองนะครับ น้องจะ drop A บวกให้เรานะครับ คือน่าจะถึงกันแน่นอน ถ้าประมาณค่าพลังจะประมาณหนึ่งแสน สองแสนขึ้นไป น่าจะถึงนะครับ น่าจะถึงหรือแสนห้าหรือแสนหกขึ้นไปนะครับ เพราะเลเวลสองมันแรงนะ อันนี้คือสิ่งที่ควรรู้นะครับว่า นาโกมิเนี่ยฟาร์มดีนะครับ ฟาร์ม A ดีด้วย ทำให้คุณไม่ต้องไปลง J เพื่อเอา A ลำบากในเวลสองนะครับ ลงนาโกมิได้เช่นกัน อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู โนอาแล้วกันเนาะ ของโนอานะครับ ของโนอานะ โนอาเนี่ย คุณจะได้ A ในที่ด่านหกนะครับ ด่านหกของน้องเลยเรียกว่าถ้าคุณเล่นในเรื่องไปยิ่งยิ่งเล่นยิ่งจบ จบซักอ่าคอนเทนต์ยิ่งปลด ปลดบอสเพื่อ drop item A คุณก็ยิ่งมีของให้ A ทุกตัวได้นะครับ คือโนอานี่มันจะ drop A บวกในเวลเก้าครับ เรียกว่าโอ้แล้วเวลสองครับ บวก A บวกไม่พอนะครับ ถ้าคุณได้เกรดสามคุณได้ S มาเลยหนึ่งอัน คือเอาจริง ผมก็เพิ่งรู้ว่า ไม่ต้องไปฟาร์มไอ้มากิโนะตลอดวันแล้วนะครับก็คือถ้าคุณปลดนาโกมิแล้วก็เล่นทีมอะไรก็ได้ ให้น้องมันอ่าผ่านเวลหนึ่งไปก่อนแล้วไปเวลสองเพื่อเอา A เรื่อยๆ แล้วคุณก็ไปเล่นเนื้อเรื่องเพื่อปลดโนอานะครับทำให้คุณไม่ต้องไปเล่นด่านนาโกมินาโกมิซ้ำแล้วนะครับ ถ้าถ้าคนที่เล่นมานานสองสัปดาห์น่าจะจบนาโกมิเวลหนึ่งแล้ว แล้วคุณก็ปลดนาเอ้ยไม่ได้กันนะมาโกนิเอ้ยมามากิโนะมากิโนะเวลหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไปเวลสองแต่ว่าเวลสองนี่คุณไม่ต้องไปก็ได้นะ ถ้าคุณไหวเล่นในเรื่องไหวแล้วก็ปลดนาโกมิมา คุณก็ฟาร์มนาโกมิเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าคุณฟาร์มนาโกมิได้ A เกือบทุกตัวแล้ว แล้วคุณอัพเวลประมาณหนึ่งไปลงเนื้อเรื่องไปปลดโนอาก็ได้นะครับ คุณก็ได้ของดีด้วยเช่นกัน แต่ละด่านมันก็มีท่าตามบอกนะคือไอ้นาไอ้นากิโนะเนี่ยจะแพ้ทางสายเรือไอ้แสงนะครับ ส่วนนาโกมิจะแพ้ไฟ ส่วนโนอาจะแพ้ทางน้ำนะครับ ผมไปเช็คมาแล้วคือแพ้ทางน้ำนะครับ คือเอาง่ายๆ ตอนนี้ด่านฟาร์มอัพ A บวกคือ S มาแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นมานาน แล้วคุณไปปลดโนอาแล้วก็ขอดีๆด้วยแต่ผมไม่ปลดใน ไอ ดี รองนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันศุกร์น่าจะไปเล่นในเรื่องโนอาแล้วไปเล่นเพื่อเพื่ออันนี้แล้วนะครับ จะเล่นเพื่ออันนี้แล้วนะ อะไรประมาณนี้ก็คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับไกด์อ่าไกด์อันนี้ก็จะเป็นไกด์ที่จะบอกว่าวิธีการฟาร์มมันฟาร์มยังไงอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ คนที่เริ่มเล่นนะครับ คุณปลดไอ้ด่านของนากิโนะแล้ว ผมจะแนะนำถ้าคุณยังไม่ไหวในเวลหนึ่ง คุณก็พยายามฟาร์มให้ได้ B บวกในอ่าเวลห้าก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณมีค่าพลังแล้วอัพไปเรื่อยๆ มันถึงไปถึงค่าที่มันจบจบเวลหนึ่งได้อะ ก็ดีขอมันก็ดีนะครับ ดีเหมือนกัน แล้วก็ถ้าคุณไปเวลสองแล้ว กลัวไม่ได้ A คุณคุณขยันไปเล่นเนื้อเรื่อง นะอาฝืนฝืนเล่นเนื้อเรื่องหน่อย แล้วก็ไปจบที่ ด่านที่มันปลดนาโกมิมากูก็โอ้โชคดีเลย เพราะเดี๋ยวจะไม่ต้องไปฟาร์มนาโกมิอีก แล้วกูก็ได้ของ B A A บวกมาจากนาโกมิหรือ A มาใส่ให้ทุกตัว แล้วก็หลังจากนั้นกูก็ค่อยๆไปอัพไปค่อยๆไปแล้วก็ไปเล่นเนื้อเรื่อง ฝืนเนื้อเรื่องไปถึงด่าน โอ อาร์ เพื่อปลด โอ อาร์ นี่เองนะครับ อันนี้ก็เนื้อเรื่องคร่าวๆนะ คร่าวๆนะครับ แล้วก็อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็เป็น โอ อาร์ โอเคคร่าวๆประมาณนี้สำหรับด่านนะครับ สำหรับเนื้อเรื่อง ก็สำหรับไกด์ ไกด์ฟาร์มของประดับว่ามันควรฟาร์มยังไงครับ เอาอันนี้ผมจะเอาเรียงอันดับแล้วกันเนาะ หนึ่งนะครับ ถ้าใครเริ่มต้น ไม่ฝืนก็ฟาร์มนากิโนะไปก่อน แต่แต่ว่าใครฝืนก็พยายามไปเล่นปลดให้ให้นาโกมิออกมาได้ นะครับ แล้วก็ พอเล่นไประดับหนึ่ง เดี๋ยวเจ้าสามสี่ห้าสัปดาห์ ผมก็น่าจะเวลอ่าหกสัปดาห์ก็น่าจะเวลสองร้อยเอ้ยเวลร้อยร้อยขึ้นแล้ว แล้วก็เล่นก็ไปปลดโนอาไปเล่นในเรื่องเพื่อปลดโนอาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ เราคลิปไกด์แบบนี้นะครับ ก็ไว้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน คลิปไกด์แบบนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆที่จะแนะนำเกี่ยวกับการฟาร์มฟาร์มด่านนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ นะครับไปเจอกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าต่อนะครับ บ๊ายบาย